บึงกาฬถนนอาหารสตรีทฟู้ดนะครับที่นี่คืออำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ที่ ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับบริเวณนี้เขาจะเรียกว่า ถนนอาหารการกินนะครับอยู่ ริมแม่น้ำโขงแล้วก็อยู่ตรง หน้าโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์นะครับคุณผู้ชม ตรงโน้นนะครับก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นประเทศลาวนะครับที่เห็นไฟอยู่นู้นอยู่ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไป ตลาดแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีการขายอาหารการกินแล้วก็ให้กับลูกค้านะครับมานั่งรับประทานอาหารอยู่ริมโขงเลยนะครับ รับลมนะครับคุณผู้ชมรับลมเย็นๆสบายแล้วก็มองไฟที่อยู่ฝั่งทางประเทศลาวนะครับนี่คืออำเภอ เมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับหรือว่าเมืองบึงกาฬนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเดินชมนะครับว่าเขาขายอาหารมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเดินชมกันนะครับคุณผู้ชมก็ มีขายส้มตำขายยำกันขายขนมปังอาหารการกิน มากมายหลากหลายชนิดนะครับลูกชิ้นก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่าน เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะไหนดีคะ
ห่อหมกทะเลโอเค
อะไรไหมคะหมกปลาหมกไข่ปลาจ้าส้มปลา
อาหารบ้านๆเขาเลยเนาะครับเนาะ
อ่า
โอ้หมูยออุบลตัวนี่
จ้า
หม้อโอ้เป็นตาแสบเนาะบักใหญ่ๆนี่แท่งละจักบาทครับนี่
70ค่ะ
อันน้อยๆยาวๆนี่เด้ครับ
25จ้า
โอ้แท่งละ25 บาทเนาะครับ
จ้าของทานก็มีนะคะ
บ่ครับ โอ้เพิ่นเปิดให้ชมเลยตัวนี้โอ้น่ากินนะครับน่าทานนะครับพี่น้องครับหมูยอ เมื่อกี้นี่ผมบอกว่ามันน่าอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับอ้าวหมูยอมาจากไหนครับเนี่ยหมูยอเนี่ย
บนค่ะ
หมูยออุบลบ่ครับเอาสิ้นเหนือสิ้นละจักบาทครับเนี่ย
25ค่ะ
เพิ่นบอกว่าสิ้นละ25อันนี้นึ่งบ่ครับเนี่ย
นึ่งแล้วค่ะ
นึ่งแล้วเพิ่นว่า นึ่งแล้วเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับเอาผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ไม่มีแป้ง
รสชาติก็สิเป็น มันๆนะครับพี่น้องมันๆกลมๆนะครับ25 บาท หมูยออุบลเพิ่นว่า หมูยออุบลแต่ขายอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเขาเอิ้นตลาดนี่ยังกว่าครับเนี่ย
ถนนคนเอ้ยถนนอาหารริมโขงค่ะ
อ๋อถนนอาหารริมโขงมีทุกวันบ่ครับตลาดเนี่ย
มีทุกวันค่ะ
ถนนอาหารริมโขงมีทุกวันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเริ่มตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
เริ่มตั้งแต่4:30ค่ะ 16 นาฬิกา
16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้าอีกนะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวเดี๋ยวเดินชมกันต่อนะครับคุณผู้ชมโอ้ปลาเผาเป็นตะแสบครับพี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้ผมกิน หมูยออุบลนะครับแต่ว่าขายอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องครับ ก็นี่ผมมาดึกแล้วนะครับพี่น้องมาประมาณ2 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมถ้ามาแต่หัววันเนี่ยประมาณสัก5 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจะเต็มเลยนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่าเดินทีเดียวครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถนนอาหารริมโขงนะครับคุณผู้ชม อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชม วิวแม่น้ำโขงนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ครับเดี๋ยวเดินไปชมนู่นแหละครับแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูแม่น้ำโขงครับตรงนี้ นี่นะครับพี่น้องครับก็คือวิวแม่น้ำโขงกลางคืนนะครับพี่น้องเป็นช่วง กลางคืนนะครับนี่เป็นช่วงกลางคืนแล้วทางโน้นที่เห็นไฟ ที่คุณผู้ชมเห็นไฟอยู่ก็คือฝั่งประเทศลาวนะครับ ฝั่งประเทศลาวอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยเฮานะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ผมบ่ฮู้ว่าเขาก่อสร้างอีหยังนะครับทางจังหวัดบึงกาฬนะครับก่อสร้าง เห็นมีเป็น เหมือนกับ คล้ายๆอะไรก็ไม่รู้นะครับมองเห็นเป็นขาวๆอยู่ตรงนั้นเป็นคันดินหรือยังไงเป็นคันกั้น อะไรสักอย่างนะครับแต่มันมืดนะครับให้เห็นไฟก็คือประเทศลาวนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะครับพี่น้องครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ